สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆกันนะคะ ผู้นำทางข้างหน้าก็คือ
โอ้ไปแล้ว
มะนาวกับการ์ตูนค่ะ
ขนาดการ์ตูนปั่นจักรยานไปแล้วค่ะ
ปั่นจักรยานมาซิ่ง
จะไปบ้านใครก่อนนะ
ไอโฟน
ไปบ้านไอโฟนค่ะ
อาจจะไปบ้านไอโฟนก่อนนะคะ
คู่ครูไปทางนี้ก็เจอบ้านไอ้ขงด้วยด้วยนี่
ไหนบ้านไอคงอยู่ตรงไหนอะทำไมไม่จอดบ้านคงก่อนล่ะ
เออไปบ้านของก่อนเนาะ
ไหนบ้านคงอยู่อยู่ซอยนี้มะ
ครับ บูโบออกบูโบ
ไหนบ้านบ้านคงอยู่ตรงไหนอะ
เนี่ยขับตรงไปเลย คุณครูเห็นที่มี
ก่อนถึงบ้านไอโฟนใช่ไหม
คุณครูเห็นที่มีเสื้อผ้าตากอยู่ไหมครับ
อ่ะฮะอ่ะฮะ
น่ะเนี่ย
เอา นี่ใช่ไหมหลังนี้ใช่ไหม
ครับหลังนี้ครับ
นี่เราก็ถึงบ้านเพื่อนคนแรกกันแล้วนะคะ
จอด
ลำโขงนะคะ
อ่า
เพื่อนๆข้างหลังค่
เย้
ค่ะถึงบ้านลำ
ะ
สวัสดีครับ
โขงนะคะ ลำโขงไม่อยู่อ่าลำโขงลำโขงอยู่บ้านไหม
บ้านลำโขงนู่นลำโขงอยู่บ้านค่ะ
อยู่ครับอยู่ครับ
อ่าเยี่ยมบ้านลำโขงมาคนถ่ายรูปให้คุณครูมา
ลำโขงอยู่บ้านค่ะ
ลงเลยค่ะ
ลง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 
ยกแก๊งโรงเรียนมาหา
ลง อ่าไปจอดบ้านลำโขงค่ะ
มาค่ะมาค่ะ ล ง
ผมคือสายไหมโรตีครับ
เอาเปิดท้ายให้เพื่อนหน่อย
มาถึง
ผมคือ
เร็ว
แล้ว
สายไหมโรตี
เพื่อนๆค่ะ เปิดแล้ว นี่
สวัสดี
เพื่อนเพื่อน
สายไหมโรตีครับ สายไหมโรตีครับ
เพื่อนอยู่ในบ้านนะคะ
สายไหมโรตีห้าสิบบาทครับ โรตี
เพื่อนผมไปแล้วค่ะ
ลำโพงคุยไปเรียนทำไมไม่ไป
วันนี้ วันนี้ขึ้นรถเลยไม่ต้องให้ลงเปิดท้ายไว้ไปขึ้นรถ
ไปขึ้นรถเลยไปไปไป
ไปแล้ว
ปิดปิดเลยปิดไปไปตัดต่อเอาเปิด
อ่าตอนนี้เรา ออกจากบ้านลำโขงแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะไปบ้านของ iPhone นะคะ
ไอโฟนหรือจัสติน
ไปบ้านผมก่อนเนี่ย
iPhone ค่ะ
ไหนไหนจัสติน
เนี่ยหลังบ้านผมเนี่ย
แล้วแล้วเข้าไปทางไหน
เนี่ยครู
โอ้ไปบ้านจะ
นี่เหรอเดินไปนี่เลยอ๋อไปไปบ้าน
เนี่ย หลังคาสีฟ้าเนี่ย
ไปบ้านจัสตินก่อนไปบ้านจัสตินก่อน
ไปบ้านจัสตินก่อนนะคะ
โอเคไป โอเคไป
ไปบ้านจัสตินก่อน อ่าเราก็ลงจากรถกันเลย
ไปเลย
ต่อไป
ปิดปิดปิดอย่าปิดแรงนะจ๊ะ
ถึงแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
รออยู่ตรงนี้ รออยู่ตรงนี้
คุณครูคะมาเอาค่ะไอ้พ่อไอ้ขันมาค่ะ
นี่เราออกจากบ้านจัสตินมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปบ้าน iPhone กันนะคะ ไปกันเลย
เลี้ยวไหนเลี้ยวนี่เนาะ
เลี้ยวนี่ค่ะ เลี้ยวตามเพื่อนเลยค่ะ เนี่ยหลังคาสีฟ้าเนี่ย
อ๋อใกล้ๆนี่เองแล้วโอ้เดี๋ยวกันนะ มีรถไหมเนี่ย
ไม่หรอก
โอ้ ทำไมเป็นแหล่งน้ำรวกขนาดนี้ จอดขวางไว้เลย อ่านี่บ้านไอโฟนใช่ไหมหลังนี้เหรอ
ใช่
อ้าวมีกระวิวด้วย
ใช่ค่ะ
กระวิวอยู่บ้านนี้เหรอ
ค่ะ
กดเลย
ถึงแล้วนะคะ
น้ำกรึก
แล้ว
ไปเออ
ต่อไปนี่นะคะ จบบ้านไอโฟนแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปบ้านของใครนะเทอร์โบอะค่ะ
มันเทอร์โบ
บ้านเทอร์โบ ผู้นำทางของเราก็ต่อเลยนะคะ
เหนื่อยแล้วเริ่มเหนื่อยแล้ว ถามถามที่ขึ้นจะ ไหวไหมไหวไหม <laughs> อยู่ไกลไหมอ่ะ
ไหวไหม ไหวไหม ขึ้นรถไหม
ปิดเลยปิดเลย
นี่นะคะบ้านของเทอร์โบค่ะ
ไหนตรงไหนคะลูก
นี่ค่ะบ้านเล็กๆอะค่ะ
อ๋อหลังนี้ แล้วตรงไปหรือจะเลี้ยว คุณจะได้จอดรถถูก ไปไหนต่อ
อ๋อ เลี้ยวก็ได้ค่ะ เลี้ยวไปจอดตรงนู้นก็ได้ค่ะนั่นน่ะ
อันนี้บ้านใคร หลังตรงนี้ของใคร
ไม่รู้ค่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหม อ่ะไปลงไปดูบ้านเทอร์โบก่อน
จอดตรงนี้ก็ได้ค่ะ ถึงบ้านเทอร์โบ กันแล้วนะคะอุ้ย ถึงบ้านถึงถึงบ้านเทอร์โบกันแล้วนะคะนี่ค่ะ
อันนี้บ้านเปอร์เซียต่อไปเออไม่ใช่อันนี้บ้าน
เทอร์โบค่ะ
เทอร์โบต่อไปไปบ้านเปอร์เซียเนาะ มา